สวัสดีครับพบกับรายการบุกโต๊ะข่าวบก.นะครับวันอังคารที่1กันยายน2563วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้อง ดูภาพรวมแล้วดูจะอืดๆนะต้องบอกเลยว่าเหมือนกับแบบว่า ไปก็ไปต่อแบบว่าแรงๆก็ไม่ได้นะจะลงก็ลงไม่ได้ดูแล้วชวนอึดอัดนะครับตรงนี้ในขณะที่ ตลาดหุ้นต่างประเทศเองโดยรวมๆก็ถือว่าบวกกันเป็นส่วนใหญ่ในจุดนั้นแต่ว่าบวกกันคนละเล็กคนละน้อยไม่ได้แบบว่า ปิดปัดนะแต่อย่างไรนะครับตรงจุดนั้นซึ่ง ต้องดูในแง่ของปัจจัยบวกตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะเพียงแต่ว่า หลายๆตลาดที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นน่าจะเกิดจากเรื่องของการเปิดเผยดัชนี ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า PMI นะภาคการผลิตของจีนนะซึ่ง ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะเรียกว่าเป็นเกือบในรอบ10ปีกันเลยทีเดียวนะตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณธนพงษ์มีทองในการ Make Money สักครู่ครับผม ครับผม
ครับพร้อมนะครับ
ครับผม
แต่มันวันเนี้ยมันถ้าเราใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดได้เนี่ยนะครับผมว่ามันดีกับประเทศไทยจริงๆนะครับท่านผู้ฟังเอาล่ะช่วงนี้เราจะไปคุยกันกับคุณประสิทธิ์กรชั่วนันท์บรรณาธิการบริหารของเว็บไซต์ข่าวHOONINSIDE.com คุณประสิทธิ์อยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณธนพงษ์มีทองสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับผม
แหมเริ่มจะมีแรงเสือสู้แล้วนะ
ก็มันก็จะดูอืดๆนะเอางี้แล้วกันนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามามองแบบว่าเป็นรายตัวที่แบบเขามีรายตัวแบบว่ามีของเอาไงหุ้นมีของจะได้ว่าก็มีแรงเก็งกำไรเข้ามาแบบว่าหนาแน่นนะแต่ว่าช่องของการเก็งกำไรต้องบอกเลยนะว่ามันไม่ได้แบบว่าเปิดกว้างกว้างนะคุณธนพงษ์นะ
อืด ใช่ใช่ ความกังวลเนี่ยเพราะยังมีความกังวลอยู่เป็นแบบกล้ากล้ากลัวกลัวกล้าได้กล้ากล้ากลัวกลัวประมาณเนี้ยและสังเกตดูนะคุณประสิทธิ์
ครับผม
ช่วงไหนก็ตามเนี่ยที่เรากลัวสมมติว่าเรากลัวมากเกินไปเนี่ย หุ้นเนี่ยมักจะขึ้นดีถ้าเรากลัวมากจนเกินไป หุ้นมันก็จะวิ่งวิ่งเงินยังดีถ้ากลัวมากเกินไปเพราะฉะนั้นมาเอาทุกอย่างเนี่ยมันมีความพอดีของมันอยู่
ครับผม นะเห็นได้ว่าหุ้นบางตัวต้องเอาบอกโยบางตัวเอาเป็นกลุ่มแล้วกันนะผมมี
ครับ
วันนี้อยากจะนำเสนอหุ้นในกลุ่มของพวกยางพาราคุณธนพงศ์ นะครับวันนี้
ยางพาราครับ
ผมเข้าไปเว็บไซต์ของเลยนะการยางแห่งประเทศไทย นะครับต้องบอกเลยว่ายางนะฮะราคายางแผ่นรมควันนะปรับตัวเพิ่มขึ้นตามความต้องการผู้ซื้อในประเทศตามสัญญาการส่งมอบราคากลางเนี่ยเปิดตลาดประจำวันนี้นะครับอยู่ที่
ครับผม
56 บาทจุด44 บาทต่อกิโลนะครับโดยปิดตลาดสูงสุดนะครับณตลาดกลางสุราษฎร์ธานีอยู่ที่
ครับ
58 บาทจุด39 บาทต่อกิโลนะครับผมนะส่วนตลาดนะกลางสงขลาและตลาดกลางนครศรีธรรมราชนะฮะอยู่ที่
ครับผม
58.25 สตางค์นะต่อกิโลกรัมคุณธนพงศ์
ครับผม
ต้องบอกเลยว่าราคายางคือแบบว่าแม่ไต่เพิ่มขึ้นมาแบบว่าทุกวันทุกวันอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ
นะครับถ้าเกิดท่านคุณอยากจะรู้ว่าแต่ละวันเนี่ยขยับกันเป็นยังไงเนี่ยนะสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ของการยางแห่งประเทศไทยได้นะก็จะเห็นเรื่องของความเคลื่อนไหวนะที่แบบว่าราคา ขยับขึ้นนะครับในขณะที่ราคาหุ้นในหลายตัวนะครับของตัวของยางพาราเองนะครับไม่ว่าจะเป็น STA นะครับเป็นของไทยรับเบอร์หรือว่าเป็น
อือฮึ ครับ
นอร์อีสรับเบอร์ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าแฟนคลับใครแบบว่าเนืองแน่น
ครับ
มากกว่ากันเท่านั้นเอง
เอาเป็นว่านะคุณประสิทธิ์อย่าง North East Rubber เนี่ยช่วงนั้นที่ผมคุยกับคุณประสิทธิ์อะที่ผมบอกว่าเฮ้ยขอเวลาเนี่ยเข้า sideway หน่อย นะ
ครับผม
คือถ้าสัปดาห์หน้าเนี่ยนะเขายังอยู่ประมาณนี้นะ3.30 บาทถึง3.40 บาทประมาณนี้นะคุณประสิทธิ์
ครับผม
อยู่ไปอย่างเงี้ยอีกสัปดาห์หน้าหนึ่งเนี่ยอีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะครับมันจะทำให้ฐานเขาแน่นขึ้นฮะ
อืมครับผม
และเขาจะสามารถ รอบนี้นะจะสามารถตีทะลุ4แล้วก็ไปยืนอยู่ในระดับ4 บาทได้เลยนะ
โอ้โหต้องถามว่าไหวหรือเปล่าต้องดูต้องบอกเลยนะตรง3 บาท 36 ตังค์นะตรงนี้ที่แบบว่าต้องดูท้ายๆตลาดนะจะมีแรงขายแบบว่าออกมาเยอะมากขนาดไหนคุณธนพงศ์เพราะพยายามสู้พยายามงัดพยายามดันกันแบบว่า สุดชีวิตจิตใจนะเรียกว่าแต่ดูเหมือนกับแบบว่า
ยัง
พลังยังไม่มาเอางี้แล้วกัน
เขาพยายามประคับประคองอยู่
ครับผม
เพราะว่าถ้าเล่นเกมใหญ่เนี่ยนาทีนี้นะคุณประสิทธิ์ถ้าเขาต้องการเล่นเกมใหญ่นะเขาต้องประคองอย่างนี้แหละ
อืม
เพื่อที่จะให้กราฟเนี่ยมันสวยๆ กราฟเนี่ยมันสวยๆเรียงตัวกันดีๆ
ครับผม อ๋อเขากำลังจะขุดบ่อให้มันกว้างกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่าคุณธนพงศ์
ประมาณนี้ ถูกต้องประมาณนั้นฮะ
<laughs>
เพราะว่าราคายางในระดับเนี่ย50 บาทเนี่ยคุณประสิทธิ์รู้ไหมว่ากำไรเนี่ยยังดีอยู่นะ
ครับผม
กำไรเนี่ยยังดีอยู่นะครับเท่าที่เคยคุณชูวิทย์บอกว่าราคายางประมาณนี้แหละเป็นราคาที่แบบเขา happy แล้ว
ครับผมแหมพูด
เขา happy แล้ว
นะฮะก็ถือว่า
และยิ่งมีแนวโน้มที่มันจะเพิ่มขึ้นอีกนะโอ้โหนี่แหละคนสั่งก็จะยิ่งสั่งเยอะขึ้นล่ะ
ครับผมเพราะอย่ารู้ว่าราคายามันแบบว่ามันวิ่งขึ้นเนาะพูดง่ายๆเนาะ
อยากล็อกราคา ใช่ใช่เขาอยากจะล็อกราคาไง
อืมครับผมแบบยิ่งขึ้นยิ่งชิงในการล็อกออเดอร์ยิ่งแบบว่า แหมทำงานกันไหวหรือเปล่าตรงจุดนี้นะเดี๋ยวว่าคงเนี้ยคงต้องแบบว่าแต่โชคดีของตัวของ EDR ต้องบอกเขามีโรงงานแห่งที่สองที่เขาผลิตแล้วคุณณพงศ์
ใช่
นะ
ถึงได้บอกไงบอกว่าถ้ารอบนี้นะถ้ารอบนี้เล่นแรงไปเลยเนี่ยนะแล้วมันเกิดลงมาอีกเนี่ยเหมือนรอบที่แล้วเนี่ยโอ้โหมันก็เสียของ
อืมครับผม
สู้ทำให้ฐานมันแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับให้ฐานมันแน่นๆเลยให้ย่ำอยู่ตรงนี้3.30 บาทไม่เกินเนี่ยไม่หลุด3.30 บาทเนี่ย ย่ำแบบให้แน่นๆแข็งแรงเลยเนี่ยนะ โอ้แล้วแบบแล้วก็เล่นชุดทีเดียวไปเลยครับ3 บาท4 บาท5 บาทไปเลยหมดเรื่อง
เอาขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย <laughs> ฝันไปหรือเปล่าผมไม่หมูมั้งเอางี้แล้วกันนะไม่หมูไม่หมูผมเชื่ออย่างนั้นนะแปลว่า
ก็ไม่หมูไงก็รู้ว่าไม่หมูแต่ถามว่าวันนี้เนี่ยเขากล้าที่จะทำให้มันไซด์เวย์ก่อนไหมล่ะ
โอ้โห ก็คงบีบอัดจนแบบว่าหน้าดำหน้าเขียวเอางี้แล้วกัน
ก็คือต้องบีบอ่ะคือแบบเอาเป็นว่าใครที่ทนไม่ไหวอ่ะก็ปล่อยออกมา คือต้องเล่นเกมกดดันแล้วงานเนี้ย
<laughs> แหม
เพราะวันนี้เนี่ยนะกราฟ
นะ
day เนี่ยโอเคแล้วนะกราฟ week ก็กำลังโอเคอยู่นะ ก็คือถ้าเล่นในช่วงนี้ก็เล่นได้ แต่ถามว่าเนี่ยทั้ง day ทั้ง week ทั้ง month เนี่ยคุณประสิทธิ์มันโอเคหมดอ่ะ
ครับผม
นะแต่ก็กดแต่ดูอาการเนี่ยคือเขากดเอาไว้อ่ะ
อืมครับผม
ดูอาการก็คือเขากดเอาไว้ก็คือยังไม่ได้ให้ไปอ่ะ
ดูแล้วอึดอัดเนาะเอางี้แล้วกันนะดูแล้วแบบสาย
ใช่มันเป็นเกมที่ให้นักลงทุนนั้นอึดอัด
<laughs> สายซิ่งไม่น่าจะชอบนะเพราะว่าดูแล้วแบบว่ามัน
ไม่ชอบงานนี้สายซิ่งไม่ชอบแล้วก็
มันแบบ มันไม่
ท่านผู้ฟังได้เป็นแฟนคลับของ
แซ่บอะ
Make Money นะในช่วงนั้นที่ผมให้ซื้ออยู่ประมาณสัก3.30 บาทเนี่ยและหลายคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่จะไปไหนเลยคุณใจเย็นๆน่ะคุณเชื่อผมเถอะคุณถือไปเนี่ยแหละ
<laughs> ระวังสติแตกนะเพราะแบบเวลามันบีบอัดแล้วแบบ เอาง่ายว่าณตอนนี้นะยังไม่ มันต้องมีถ้าเกิดมีหุ้นที่เป็นแบบซิ่งกว่านะผมกลัวจริงๆนะ
ก็ไม่เป็นไรก็ไปซิ่งก่อน
อ๋อเอาอย่างนั้นเหรอ
อ้าวจะไปซิ่งตรงไหนก็ไปก่อนได้ยังไงราคามันก็รออยู่แต่ก็อยากจะบอกว่า เกมถ้าเกิดถ้ามันมาเนี่ยบางทีมันก็อั้นบางทีอั้นมากๆบางทีมันก็อั้นไว้ไม่อยู่เหมือนกันนะคุณประสิทธิ์เพราะว่าเวลามันมาเนี่ย มันก็ไม่ธรรมดานะ
โอ้โหแต่บอกมัน แหมคือหุ้นมันเคยแบบว่าทำ ตรงเมื่อกว่าจะถึงสี่ผมในที่บอกผมว่า ต้องมีแบบว่าไม้แบบเบอร์เทิมอ่ะพูดง่ายๆนะ
ก็ดูดิเขาวางขวางไว้เนี่ย6 ล้าน8 ล้านเนี่ย666เนี่ย เขาวางไม่ให้ขึ้นอยู่แล้ว นะไปดูฝั่ง bid ดิ bid อยู่2 ล้านเนี่ย332เนี่ย4 ล้าน แล้วเนี่ยนอกนั้นเนี่ย2
อืม
ล้าน2 ล้าน 8 2 ล้าน 2 2 ล้าน 9เนี่ยวางไว้รอหมดอ่ะ
ครับผม
ในรอบแรกเนี่ยก็คือไม่ให้หลุด332เนี่ยแหละแล้วกรอบบนเนี่ยก็ไม่ให้ไปถึง338อ่ะ ก็ขวางไว้เนี่ย6
<laughs> โอ้
ล้านเนี่ย
เออ
นี่คือวิธีการเล่นที่ไม่ให้หุ้นขึ้นเลยเพราะนั้นเนี่ยใครอยากจะมาเล่นสั้นๆนี่นะคุณก็ได้เนี่ยแหละ2
ครับผม
ช่อง ช่องละ 2 ตังค์นะ2
โอ้โห
ช่อง2 ช่องก็ 1.2% คุณเล่นได้แค่นี้ ถ้าใครอยากจะเล่นสั้นนะคุณเล่นได้2 ช่อง2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่องอะไรก็ว่ากันไป
ผมกลัวนะไปเอาเขาเยอะๆเนี่ยเขา บีบเอาให้คุณคายเอางี้แล้วกัน
ใช่
นะใครซัดไม้ใหญ่เนี่ยโดน
ใช่โดนเพราะเขาคือเขาอาการวางอย่างนี้เนี่ยรู้เลยใช่ไหมเนี่ยวางไว้เนี่ย
ครับผม
4 ล้าน 4 ล้าน 5เนี่ยที่332เนี่ยนี่คือก็คือวันนี้เขาตั้งใจไม่หลุด332นะแต่ถ้าเกิดถ้ามันจะหลุดจริงเนี่ยไอ้4 ล้านเนี่ยเขาต้องถอนออก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะเล่นหุ้นแบบนี้นะคุณต้องมานั่งดูตลอดเลยเนี่ยว่าเขาถอนไหมไอ้4 ล้านเนี่ยเขาถอนเนี่ยแค่2 ล้านเอง เพราะที่เขาวางขวางไว้เนี่ยวาง2 ล้าน2 ล้านเนี่ย นะแล้วก็ฝั่ง offer เนี่ยวาง6 ล้าน6 ล้าน
<laughs> เห็นแล้วก็โอ้เพลียเพลียในดวงจิตจริง
ตลาดลบไป3 จุดแล้วเมื่อกี้ตอนที่คุณประสิทธิ์เข้ารายการมานี่ยังบวก2 จุดอยู่เลย
ๆครับผม
ไม่ไหวจริงๆนะ แล้วพอถึงช่วงขายนะคุณประสิทธิ์ดูดิ
มัน
volume มาทันทีเลยพอช่วงขายเนี่ยนี่คือความอ่อนแอของตลาดเลยนะพอ volume ซื้อเนี่ย volume ไม่มีดูในช่วง 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาช่วงที่ตลาดปิดในช่วงเช้าเนี่ยช่วงที่พยายามขึ้นแล้วก็ sideway เนี่ย volume บางมาก แต่พอภาคบ่ายมาเนี่ยมี volume ตีขึ้นแล้วก็มีแรงขายออกมาอยู่ทั้งแดงเนี่ย volume ขายตามมาเลยนะ
ครับผมนะต้องบอกเลยว่าวันนี้สภาพคนส่วนใหญ่นี้ ถามว่าอยากจะเล่นไหมก็ไม่มีใครคงอยากจะเล่นในสภาวะตลาดแบบนี้คุณธนพงศ์เพราะว่า มันดูแล้วมันชวนอึดอัด นะเพราะว่า
ใช่ชวนอึดอัด
ต่างชาติก็ขายแบบว่าโอ้โหไม้ใหญ่ๆทุกวัน
ครับ
นะเรียกว่าศาสตร์มาแต่ละทีเนี่ยโอ้โหดีนะที่มีรายย่อยต้องบอกเลยว่ารายย่อยนะมีกองทุนก็เบอร์สองนะที่แบบว่า เข้าไปซื้อ นะเรียกว่าพอแต่ว่าพอเวลาจะขึ้นเนี่ยผมว่าก็เป็นอะไรที่แบบว่าก็ขึ้นลำบากนะคุณธนพงศ์
นี่ ครับผม
นะเพราะทุกคนก็แบบว่า <laughs> ยิ่งเลยเพราะรายย่อยพร้อมที่จะขายทำกำไรอ่ะพูดง่ายๆนะฮะก็ถือว่าเป็นการประลองกันผมว่าตลาดในช่วงนี้อยู่ในสภาวะที่แบบว่า
ครับ
ทั้งกดทั้งดันนะแบบว่าผมว่าเชื่อว่าหลายๆคนแบบว่าอยากจะรอเล่นตอนที่ดัชนีลงมาต่ำกว่า 1,300 จุด นะเพราะว่ามันยังมีเห็นแบบว่าเห็นรูมเห็นแกลบในการที่แบบว่ามันจะเหวี่ยงอ่ะพูดง่าย
ครับ ครับ
นะตอนนี้มันอาจจะเหวี่ยงแบบแคบๆอ่ะ นะมันก็เลยแบบไม่ขอรอแบบว่าหลุด1,300แบบค่อยค่อยเล่นน่าจะดูแล้วแบบว่ามีโอกาสในการคว้ากำไรมากกว่าคุณธนพงศ์
ใช่ใช่อ่ะคุณประสิทธิ์ดูนะ North East Rubber นะตะกี้ผมบอกคุณประสิทธิ์ใช่ไหมว่า332เนี่ยเขาไม่ให้หลุดล่าสุดเนี่ย334เนี่ยนะมีโยนมาล้านหนึ่งพอล้านปั๊บเขาถอน bid ออก
ครับผม
มันพอถอน bid ออกปั๊บมันก็มาที่332ทันทีเลย ก็ถอน bid ล้านหนึ่งทีแรกเขาวางอยู่2ล้านเห็นไหม
อืมครับผม
พอมีโยนมาปั๊บ มาโยนมาล้านหนึ่ง1,200,000เนี่ยเขาถอน bid ออกเลยพอถอน bid ออกปั๊บเนี่ย334มันก็กลายเป็น offer ไปเลย
ครับผม
เห็นไหมฮะนี่แหละนี่คือเกมกดดันของตัว North East Rubber ท่านผู้ฟังดูไว้นะครับ ถ้าคุณจะเล่นหุ้นเนี่ยคุณต้องดู bid offer ให้เป็นว่าเขาวางยังไงเขาวางหลอกวางอะไรคุณยังไงครับ
อืมครับผมแหม่ผมกลัวจริงๆนะกลัวแบบว่าเจ้าแบบว่าทำให้แบบว่าวงแตกทุบให้หมดเลย332
โอ้เขาเป็นไปได้นะเขาไม่ต้องทุบเลยคุณประสิทธิ์เขาแค่ถอนไอ้ตัวไอ้4 ล้านที่เขาวางอยู่เนี่ยนะถอนออกไป2 ล้าน หรือว่าถอนออกไป3 ล้านเนี่ยถอนออกไปเลย
ครับผม
แค่เขาถอนเนี่ยนะคุณมันก็ลงแล้วคนก็ตกใจแล้วเฮ้ยบิด4 ล้านหายไปไหนวะ คนก็ตกใจแล้ว
เขาเรียกว่าเขย่าให้ลิงให้ตกต้นไม้เรามีแล้วกัน <laughs> เอาให้แบบว่าโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมว่าโดยรวมแบบผมว่าเขาจะทำเนี่ยผมว่าเขาคงเลี้ยงอยู่ตรงนี้นะเอางี้แล้วกัน
ผมชอบเกมอย่างนี้นะคุณประสิทธิ์มันดูสนุกดีนะ
ครับผม อ่า
ดูสนุกดูสนุกต้องผู้ฟังดูตามไปแล้วกัน ดูจ้องดูไว้นะแล้วจะรู้ว่าเป็นอย่างที่ผมบอกไหม
อืม แหม่อาจารย์ให้จ้องดูอยู่ตัวเดียวอาจารย์ไม่มองดูหุ้นตัวอื่นบ้างเลยนะเนี่ย
อ้าวคุณประสิทธิ์พูดเรื่องยางไงผมก็เปิดมาดู
เอาผมเห็นแบบว่าราคายางการยางมันดูแบบเอ้ยมันขึ้นมาเราก็เอ้ยเห็นภาพรวมเห็นวันสองวันนี้พูดง่ายๆว่าหุ้นในกลุ่มของยางพาราเนี่ยมันมีสีสันนะพูดง่าย
เอาอย่างนี้ไงคุณเดชพูดง่ายๆเลยนะ North East Rubber นะถ้าคุณซื้อราคาเนี่ย3 บาท 30 3 บาท 32 3หรือต่ำกว่าเล็กน้อยเนี่ยคุณได้ยิวอย่างน้อยเนี่ย 4-5% สบายสบาย
ๆอืมครับผม
ราคานี้นะเล่นไม่แพ้เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคุณก็ได้ยิวคุณก็ได้ปันผลมาประมาณ 4-5% นะเพราะปีนี้ไง North East Rubber งบดีแน่ๆนะอย่างน้อยเนี่ย 4-5% คุณได้อยู่แล้ว
อืม
คุณได้ยิวอยู่แล้วฮะปันผลเนี่ยคุณได้อยู่แล้วเพราะดูจากกำไรของเขาที่มีเนี่ยนะ ปีนี้ยังไงก็ new high แล้ว
ครับผม
ถูกไหมเพราะว่าครึ่งปีหลังเนี่ยโรงงานเสร็จแล้วคุณประสิทธิ์บอกโรงงานเสร็จแล้วนี่
ใช่โรงงานที่สองที่เขาขยายอะเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วมีลูกค้าด้วยไม่ใช่ไม่มีลูกค้า
ครับผม
นะยังไงคุณได้ปันผลแน่ๆ
อืม
4-5% น่ะคุณได้อยู่แล้วมีนอนอยู่ในมือแล้วก็คุณซื้อราคานี้นะ ถ้าหุ้นขึ้นก็ถือว่าโชคดีคุณก็ได้ capital gain ไปอีกนี่คือวิธีคิดของการลงทุนในช่วงนี้ภายในภาวะตลาดแบบนี้ครับคุณประสิทธิ์ต้องเลือกหุ้นที่มีปันผลเอาไว้ด้วย
ถ้าคนที่แบบว่าชอบปันผลต้องมีบริษัทลูกที่จะเข้าเทรดนะผมจะให้มองดูเนี่ยกำลังลงพอดีเลย
ครับ ตัวไหนฮะ
VGIเคอรี่
อ๋อ VGI
นะฮะเรียกว่า นะใครอยากจะได้เคอรี่ก็ต้องมีตัวแม่นะครับตรงจุดนั้น
ครับ
นะตัวของ VGI แบบว่ากำลังลงอะพูดง่ายๆนะผมว่าก็เป็นโอกาสแล้วกันตรงจุดนี้
อือฮึ ครับ
นะเรียกว่าเป็นหุ้นที่แบบว่า มวลชนอะเล่นกัน
ครับ
นะเป็นหุ้นที่แบบว่าผมว่าได้หลายค่ายก็เชียร์นะฮะตรงจุดนี้เรียกว่า
ครับ
ตัวของเคอรี่เองต้องบอกเลยว่ามี FA ร่วมก็คือตัวของไทยพาณิชย์นะครับกับเมย์แบงก์กิมเองประเทศไทย
ครับผมเสริมคุณประสิทธิ์ให้นิดนึง VGI เนี่ย อนาคตเดี๋ยวคุณดูไว้นะครับ VGI เนี่ยเขาจะมีตัว Smart Bus นะเขาจะมีส่วนได้เสียเรื่องของ Smart Bus ด้วยทั้ง VGI ทั้งแปลน B เนี่ยเขาจะได้ด้วย
ครับผม
แล้วเขามี VGI เขามีบัตรอะไรบัตร Rabbit ถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
พวกนี้แหละมันจะได้ แล้วก็ท่านผู้ฟังต้องไม่ลืมนะครับบัตร Rabbit นี่คือบัตรอะไรคือบัตรที่เอาเงินประชาชนเนี่ยเอามาเก็บไว้กับตัวเอง แล้วก็เอาไปหมุนได้เหมือนกับพวก AliExpress อะไรประมาณเนี้ย
ครับผม
แบบธุรกิจพวกนี้กระแสเงินสดจะเยอะนะแล้วในส่วนของ VGI เนี่ยจับตาดูดีๆเลยฮะเพราะว่า ในช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับรัฐบาลนั้นเริ่มให้ความสำคัญมากขึ้น กับตัวบัตรใช้บัตรใบเดียวเนี่ยได้ทั้งรถไฟฟ้าได้ทั้งรถเมล์แล้วก็เรือ รางรถเรือฮะคุณประสิทธิ์ฮะ
ครับผมนะเรียกว่าบัตรเดียวเนี่ยสามารถใช้ระบบขนส่งมวลชนเนี่ยผมว่า นะเรียกว่าแหมได้ครบถ้วนนะพูดง่ายๆผมว่าอนาคตบ้านเราเป็นอย่างนี้แหละนะผมเชื่ออย่างนั้น
ใช่ใช่ ครับ คนที่เก็งกำไรนะครับก็ดูตามเทคนิคไปแต่ถ้าเกิดว่าคนอยากจะถือยาวเนี่ยคุณก็เอาส่วนนี้มาพิจารณาในการเลือกซื้อหุ้นได้ครับ
ครับผมนะสมมติว่าตัวของ VI ถือเป็นหุ้นที่มี story นะเป็นหุ้นที่แบบว่าอย่างน้อยคือโอ้แหม story พูดถึงนึกถึงเคอรี่ก็ไว้ นะครับผมนะตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ผมว่าคงจะ
ใช่ครับ
เข้ามาแล้วนะเรียกว่าคงจะได้รับความสนใจจากทั้งตลาดและก็นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างสูงคุณธนพงศ์
มันยังไม่จบแค่นี้นะคุณประสิทธิ์นะปีหน้าเนี่ยนะตัวของ
ครับผม
EA เนี่ย จะมีรถ รุ่นใหม่ที่แท็กซี่เขาซื้อไป 3,000 คันน่ะ 3,500 คันน่ะ
อืมครับผม
จับตาดูดีๆว่าเขาจะทำอะไรบ้าง กับ VGI หรือเปล่า
ครับผมมาผมว่าต้องเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามอ่ะพูดง่ายๆ
ผมพูดเกิน พูดล้ำนำหน้าไปไหม
<laughs> นั่นไงผมบอกแล้วไงคุณธนพงศ์มาดู
เดี๋ยวคุณทำตามไม่ทัน
ยาง not it not it ยาง not it <laughs> เอาแล้วคือพอตลาดลบ8กว่าเนี่ยไม่มีอะไรที่แบบว่านะในการที่แบบว่าจะพยุงจะเลี้ยงไงก็ จับยัดเลย
ก็ถูกไงเขาถอนไปอ่ะ เห็นไหมล่ะมันมีไหมล่ะตะกี้เนี่ยมีใครมาขาย4 ล้านหุ้นน่ะ เขาถอน
ครับผม
เห็นไหมตอนนี้เหลือช่องละ2 ล้านแล้ว ขณะเดียวกัน334เนี่ยมี3 ล้าน336เนี่ยมี2 ล้าน338ยัง6 ล้านเหมือนเดิม
ครับผมต้องดูเอางี้นะต้องดูว่าการ control หุ้นเนี่ยเขาคุมได้อยู่หมัดไหมเอางี้แล้วกัน นะอันนี้เป็นบทพิสูจน์ของเกมนะของเกมว่านะเรียกว่าเครือข่าย network เองเนี่ยเอาอยู่รับมืออยู่ไหมสำหรับเกมที่แบบว่า เกมใหญ่ในอนาคตนะในอนาคต
ครับ
ต้องมานั่งติดตามกันนะผมเชื่อว่าตัวของ NDR เองผมว่า ความคึกคักความผมว่าคนเริ่มรู้จักธุรกิจคนเริ่มแบบว่ามีความหวังในการแบบว่า จะเข้ามาเก็งกำไรกันได้ช่วงไหนคุณธนพงศ์
เขาถอนบิดคุณประสิทธิ์
ครับผม
เขาถอนบิดเขาหลอกเนี่ยผมดูแล้วเพราะว่าหุ้นเนี่ยมันไม่เพิ่ม หุ้นมันขายอยู่แค่หลักหมื่นหลักแสน
ไปไหมไหลมาแล้วโอ้โห328
พอถอนบิดออกไปเนี่ยผมดูเนี่ย volume ที่ match เนี่ยมันไม่มีหลักล้านเลยมันมีหลักหมื่นอ่ะ
ครับผม
เห็นไหมเขาถอน bid ออก
อืม
หลอก
กลัวจริงเลย
นี่แหละนี่คือเกมตลาดหุ้นเนี่ยเขาหลอกนักลงทุน
คืออันนี้วัดใจเอางี้เนี่ยบีบหัวใจปิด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 เลย
ขายใช่ไหม เขาถอนบิดให้เลยเนี่ยขายใช่ไหมเนี่ยถอนบิดให้เลย
ครับผม
ถอนไปเลยเนี่ยมีขายหลักแสนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถอน
อืม
ถอนบิดออกแต่ถอนที่ถอนออกไป2 ล้านเนี่ย328เนี่ยเหลือ400,000เนี่ย เพราะตัวแมทชิ่งมันไม่มี2 ล้าน
ครับผม
แล้วมันหายไปไหน2 ล้าน
ผมว่าก็เป็นอะไรที่แบบว่า อาจจะบอกว่าวัดดวงก็ได้นะเอางี้แล้วกันนะ แต่ถามหน่อยเถอะว่าคนที่จะเล่นณตอนนี้ต้องบอกเลยว่าต้องมีสตุ้งสตังค์นะ
เห็นไหมเห็นไหม ครับ
ต้องมีเงินเย็นนะพูดง่ายๆเพราะว่าเวลาเขามันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามันอึดอัด
ครับ
นะพอแบบโอ้โหลงเนี่ยลงแล้วความทุกข์ก็มาเยือนเนาะถ้าขึ้นหรือว่ายืนเนี่ยมันก็อะไรที่แบบก็เป็นความสุขในหัวจิตหัวใจของคนที่ ถือหุ้นตรงจุดนี้คุณธนพงศ์
ใช่ครับ
นะอันนี้เป็นบทพิสูจน์ว่ารักแท้รักแท้นะไม่ใช่ นะถ้าแบบว่าหวังแบบว่าหวังเฉียวเฉียวหวังแบบ ตีหัวเข้าบ้านนะก็เป็นอะไรที่แบบว่าแหมตลาดแบบนี้สภาวะแบบนี้อาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นักคุณธนพงศ์
ใช่
นะก็ดูแล้วก็พยายามประคับประคองพยายามดูแบบว่าสู้นะคุณธนพงศ์นะตรง3บาท28 สตางค์
ครับ
นะต้องดูที่ว่าเขาจะสามารถงัดแล้วกลับมายืนได้หรือไม่คุณธนพงศ์ก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกัน
เขาถอนหรือเปล่าล่ะถอนอีกล้านหนึ่งเนี่ยถอนดิ ถ้าเขาถอนอีกล้านหนึ่ง328ก็หายแหละ
<laughs> ครับผม นะผมว่าชั่วโมงนี้คนที่แบบว่า รอเล่นเนี่ยผู้คนเนี่ยพยายามสวดมนต์ไปทางเดียวกันนะ หลุดเลยหลุดเถอะ1,300หลุดเถอะ1,300หลุดเถอะ1,300เอางี้แล้วกัน
อีก2จุดเองอีก2จุดเอง อีก2จุดเอง
<laughs> แล้วอย่าลืมนะว่าใกล้ใกล้วันหยุดยาวนะคุณธนพงษ์นะ ใกล้วันหยุดยาว4วันแล้วนะพูดง่ายๆนะผมว่าคนก็แบบว่า แม่เก็บเรี่ยวเก็บแรงไว้เป็นสัปดาห์หน้าดีไหมตรงจุดนั้น
ครับผม
นะสัปดาห์นี้ก็บอกดูแล้วถ้าจะถือครองหุ้นกันแบบว่านานๆก็เป็นที่แบบว่า แม่มันดูแล้วมันเอาเงินไปแช่หรือไม่เอางี้แล้วกันคุณธนพงษ์
ครับผม
นะ
คุณประเสริฐทิ้งท้ายเลยครับผม
ครับผมนะตลาดบรรยากาศแบบนี้นะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะฮะเรียกว่ารอดูจังหวะในการที่เข้าไป ช้อนหุ้นเก็บหุ้นที่ต้องบอกเลยว่าไตรมาส 3เนี่ยต้องใช้ไรนะครับสำหรับในการที่จะเลือกหุ้นในการเข้าไปช้อนซื้อหุ้นครับผม
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณประสิทธิ์นะครับ
ขอบคุณมากครับคุณธนพงศ์ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณประสิทธิ์กรชั่วนันท์บรรณาธิการบริหารของเว็บไซต์ข่าว HOONINSIDE.com
ครับผมนั่นคือการพูดคุยกับคุณธนพงศ์มีทองนะเรียกว่าวันนี้ก็เน้นๆตัวของ North East Rubber หรือว่า NER นะต้องดูที่ว่า เกมหุ้นเนี่ยระยะ สั้นและระยะกลางระยะยาวเนี่ยจะเป็นอย่างไรซึ่งสภาพตลาดหุ้นตอนนี้ก็ถือว่าเรียกว่าดัชนีเนี่ยก็ใกล้ 1,300 จุดตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,303.22 จุดนะครับลดลง 7.44 จุดคิดเป็น 0.57% มูลค่าการซื้อขายก็เกือบ 39,000 ล้านบาทนะครับนี่คือ รายการบุกโต๊ะข่าวบก.ในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม